แล้วเราเข้ามาดูด้านล่างของตัวกันชนนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าการออกแบบของเขามาเป็นแบบ Starlight Grille นะครับ ไฟท้ายมาแบบ Two Light LED นะครับ ก็จะเป็นแถบไฟ LED ลากยาว และสีพิเศษในรุ่นนี้มาครับ ก็นี่ครับ สีชานมหรือ Milk Tea นั่นเอง ถ้าใครอยากจะได้นี้นะครับ ก็คือ Moonlight Green แล้วก็ตัว trim การเล่นลูกเล่นกรอบช่องแอร์ต่างๆ เป็นแบบสีทองให้มา พร้อมกับที่วางแก้วน้ำต่างๆ ตรงคอนโซลกลางที่เป็น Double Layer
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious.
สวัสดีครับ กลับมาเจอกับพี่เอ๋ในช่องเล่าเรื่องรถอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับ เรายังวนเวียนอยู่ในงานมอเตอร์โชว์ครับ และในคลิปนี้อยากจะพาเพื่อนๆครับ มาอยู่กับบูธเนต้าครับ แน่นอนครับ ตอนนี้ทุกคนคงเห็นแล้วนะครับว่าทางเนต้าเนี่ยได้เปิดตัว Neta V2 ออกมาให้พวกเราได้ดูกัน และได้จับจองกันนะครับ และมาทั้งหมด 2 รุ่นย่อยเลยทีเดียว คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปชมบูธของทางเนต้าและเรามาเจาะเจ้าตัว Neta V2 ว่ามีอะไรใหม่กันบ้างครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
หลังจากที่เราได้เคยพาเพื่อนๆครับมาชมคลิปพรีวิวไปแล้วเบื้องต้นนะครับของการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้สเปคยังไม่รู้รุ่น แต่ณตอนนี้นะครับเจ้าตัว Neta V2 เนี่ยมาทั้งหมด 2 รุ่นเลยนะครับ คือรุ่น Life และรุ่น Smart นะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่ามีความแตกต่างในเรื่องของ ADAS คราวนี้เดี๋ยวพี่เอกจะพาเพื่อนๆมาไล่รายละเอียดกัน แต่การออกแบบด้านหน้าเราจะเห็นนะครับว่าในด้านหน้าเนี่ยการเปลี่ยนแปลงหลักๆ นั่นคือชุดกันชน ชุดโคมไฟเนี่ยก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงในจากที่เราเคยเห็นหลอดไฟที่เป็นสีส้ม คราวนี้มาแบบเป็น LED เลยนะครับ ก็มาเป็นไฟแบบขาวเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED ให้มาด้วย ไฟเลี้ยวมีมาให้เพิ่มความดูพรีเมียมมากขึ้นจากเดิมนะครับ และราคาทุกคนคงรู้แล้วว่า ราคาที่ให้มาก็ยังราคาที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราไปสรุปตอนท้าย คราวนี้เรามาดูตัวกันชนครับ การออกแบบกันชนนะครับ อาจจะต้องบอกว่าไม่ได้มีเรื่องของ parking sensor มาให้ แต่ตัวขนาดรถมันไม่ได้ใหญ่โตขนาดที่เราจะต้องแบบพึ่ง parking sensor ซะเสมอไป คราวนี้ด้านหน้าเราก็จะเห็นเลยว่ามันไม่ได้มีตัว parking sensor แต่โอเคนะสำหรับเพจถือว่ายังได้อยู่ แล้วเราเข้ามาดูด้านล่างของตัวกันชนนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าการออกแบบของเขามาเป็นแบบ Starlight Grille นะครับ ก็จะเป็นหมุดสีเงินเงินออกมาให้ดูสวยงาม และด้านล่างเพิ่มความหรูหราโดยใช้เป็นแถบสีโครเมียม สีเงินเข้ามานะครับ ด้านหน้ามันเลยเพิ่มความให้มีความ luxury มากขึ้น คราวนี้เรามาดูด้านข้างตัวรถกันครับ คราวนี้เราดูมิติตัวรถนะครับ เราต้องบอกเลยว่าตัวมิติตัวรถอ่ะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ความยาวตั้งแต่กันชนหน้าจนถึงกันชนหลังเนี่ย 4,070 มิลลิเมตรนะครับ และความกว้างอยู่ที่ 1,690 มิลลิเมตรและความสูง 1,540 มิลลิเมตรยังเหมือนกันและฐานล้อครับ 2,420 มิลลิเมตรก็จะเห็นนะครับว่าตัวฐานล้อเนี่ยก็จะมีความกว้างนะครับพอสมควรไม่ได้ใหญ่มากในรถในสไตล์ของ B segment ก็ถือว่าโอเคให้ความคล่องตัวสูงคราวนี้จุดที่ดูว่าเปลี่ยนแปลงหลักๆไหมจริงๆอ่ะด้านข้างดูไม่ออกนะครับเราจะเห็นว่าล้อให้มาขนาด 16 นิ้วเหมือนเดิมนะครับลายล้อเหมือนเดิมตัวชุดตกแต่งนะครับตัวบังโคลนนะครับตรงมุมก็ยังเป็นสีดำด้านแบบนี้เหมือนเดิมพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงมุมให้แน่นอนในรถรุ่นนี้นะครับในบ้านเราตัวนี้ด้านที่อยู่ด้านขวามือเป็นตัวหลอกนะครับไม่สามารถกดใช้งานตัวชาร์จอยู่ทางด้านซ้ายเดี๋ยวพาไปดูส่วนกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับก็ไม่ได้มีเรื่องของกล้องมาให้นะครับและตัวด้านบนนะครับก็ใช้เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนั่นเองแต่ตัวประตูนะครับจะมีการออกแบบนะครับกรอบประตูเนี่ยเป็นสีดำด้านนะครับมีขอบยางมาให้นะครับตรงเสา B ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้มาก็เป็นดีไซน์ที่เหมือนเดิมอันนี้ไม่ได้แตกต่างที่จับเปิดประตูก็ใช้สีเดียวกับตัวรถนะครับคราวนี้มาทางล้อหลังเห็นไหมครับก็ใช้ขนาดเดียวกันกับในตัวของคู่หน้าเหมือนกันช่วงล่างเหมือนเดิมนะครับ setting เดิมทั้งหมดไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ให้มาก็มีแบตเตอรี่ที่ขนาดเท่ากันอันนี้คือหลักๆเลยนะครับแต่จุดเปลี่ยนแปลงคือด้านท้ายครับและมาดูในด้านท้ายไฟท้ายมาแบบ Two Light LED นะครับก็จะเป็นแถบไฟ LED ลากยาวตั้งแต่แบบจรดซ้ายไปขวาเลยนะครับอย่างที่เห็นอยู่นะครับแต่มีการดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลงดูดีขึ้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับจากที่เคยเป็นแบบคล้ายๆเป็นปีกนกมาเว้าอยู่ข้างล่างแต่พอมาเป็นแนวยาวแบบนี้มันทำให้ตัวรถดูมีความกว้างมากขึ้นนะครับแต่ตัวของบานท้ายที่เปิดเนี่ยจะถูกออกแบบมาเป็นเหมือนคล้ายๆ ducktail เล็กๆนะครับเห็นไหมออกมานะครับและที่สำคัญมีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้พร้อมกับไฟเบรกดวงที่3แบบนี้นะครับสปอยเลอร์ด้านบนก็ดูโอเคกระจกบานหลังเนี่ยเอาสังเกตจริงๆนะมีไล่ฝ้าและบานใหญ่เวลาเราขับมองมาเนี่ยก็จะเห็นข้างหลังได้อย่างชัดเจนคราวนี้เราจะมาดูนะครับตัวฝาท้ายมีคำว่า V2 มาให้ Neta และรถคันนี้ประกอบในบ้านเราแล้วด้วยและการเปิดฝาท้ายนะครับก็เปิดจากตรงนี้ครับกดปุ่มปุ๊บขึ้นมาครับฝาท้ายจะเด้งขึ้นมาไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับก็ยกขึ้นมาแต่น้ำหนักไม่ได้หนักมากนะครับสะดวกอันนี้นะครับแล้วก็สามารถดึงลงคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันสักหน่อยครับด้านท้ายเปิดออกมาปุ๊บนี่เราจะเห็นเลยนะครับช่องเก็บสัมภาระนะครับหลากหลายนะครับมีอุปกรณ์ปะยางนะครับมีมาให้นะนี่วัสดุก็ดูโอเคล่ะนะนี่มีแล้วก็ช่องเก็บสัมภาระมีขนาดใหญ่นะครับก็สามารถจะจุของได้เยอะเช่นกันและตัวเบาะเราจะเห็นนะครับว่าเบาะแถวที่2เนี่ยยังไม่ได้แยกแบบ 60-40 นะครับสามารถที่จะพับได้ทั้งอันเลยนะลงไปนะครับเดี๋ยวเราจะลองยกขึ้นมาครับ นี่ครับเราก็จะพับให้ทุกคนดูเห็นไหมครับก็จะพับแต่ว่ามันไม่ได้ราบเรียบนะครับมันไม่ได้แฟลตนะครับมันจะมีขั้นนะครับตัวเบาะเนี่ยเห็นอยู่แต่ว่าพื้นที่สัมภาระเราเคยทำคลิปนะครับพาเพื่อนๆไปดูในเจ้าตัว Neta V รุ่นแรกที่เอาไปเป็นให้รถช่างเพื่อไปติดตั้งแอร์ต้องบอกเลยนะครับว่าเขาลื้อทุกอย่างออกมาหมดคราวนี้ในตัว Neta V2 เนี่ยจริงๆเนี่ยการจะทำแบบนั้นก็ทำได้เพราะว่าภายในเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงยกเว้นว่าจะมีสีและก็การออกแบบของตัวเบาะที่แตกต่างจากเดิมครับและเมื่อเราปิดฝาท้ายลงมานะครับเขาจะให้ดูกันชนท้ายกันชนท้ายเนี่ยจะถูกกล้องนะครับมาซ่อนอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของ parking sensor มาให้ 2 จุดนะครับช่วยเวลาเราถอยจอดแล้วก็มีในเรื่องของไฟทับทิมนะครับเวลาเราจอดกลางคืนนะครับพร้อมกับการตกแต่งเส้นโครเมียมมาให้เพิ่มความหรูหราคราวนี้ถ้าถามว่าเฮ้ยผมมี V เดิมเนี่ยผมอยากจะทำ V แบบนี้ได้ไหมทำเป็นแบบ V2 แบบนี้ได้ไหมต้องบอกเลยว่ายากนะครับเพราะว่าชิ้นที่เขาถูกออกแบบมาใหม่เนี่ยมันมีชิ้นตรงด้านข้างแบบนี้ชุดไฟท้ายกันชน3ชิ้นเนี้ยนะครับพร้อมกับบานนะครับประตูด้านท้ายมันต้องมาด้วยกันหมดคราวนี้ถ้าทำเนี่ยน่าจะหลายบาทอยู่นะครับก็ ซื้อรุ่นนี้ไปเพิ่มอีก1คันเอาล่ะไปดูภายในกันดีกว่าครับและลืมไม่ได้นะครับคันนี้คือรถไฟฟ้าเราก็ต้องมาดูที่ชาร์จครับนี่กดปุ๊บนะสามารถรองรับการชาร์จแบบ AC นะครับและ DC แบบนี้ได้เลยโดยขนาดแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 36.1 กิโลวัตต์นะครับเท่าเดิมคราวนี้ระยะในเวลาการชาร์จนะครับสำหรับในตัวของ AC เนี่ยจะใช้เวลา 0 ถึง 100 เนี่ย 8 ชั่วโมงแต่ถ้าเป็น DC ครับ 30-80% เนี่ยใช้เวลา 30 นาทีเท่านั้นและเราสามารถจะใช้ระบบ V2L ครับการจ่ายไฟออกมาข้างนอกนะครับรองรับได้ถึง 3,300 วัตต์โอ้โหต้องบอกเลยว่าอย่างนี้สบายและขนาดแบตเตอรี่นะถ้าเราชาร์จเต็มแบบนี้นะพี่เอ๋เคยเอาแอร์เคลื่อนที่ไปลองชาร์จมาแล้วนะครับรับรองว่าเนี่ยใช้ยังไม่หมดเลยครับประมาณ10กิโลวัตต์ก็สามารถอยู่ได้ทั้งคืนแล้วนะครับนี่แหละสำหรับในตัวของการชาร์จเมื่อเราเข้าไปดูภายในครับก็ต้องบอกว่าการออกแบบ layout ยังคงเดิมนะครับจุดแตกต่างนะครับมันก็แทบจะไปในเรื่องของตัวเบาะแต่สิ่งที่เราเห็นครับหน้าจอขนาด 14.6 นิ้วนะครับขนาดใหญ่ยังมาเป็นเอกลักษณ์ของคนที่ชอบใช้ในรุ่น Neta เหมือนกันนะครับเพราะว่าหน้าจอใหญ่มากนะครับค่าเทียบกับมูลค่าของเขาที่กับตัวรถแต่สิ่งที่ได้เยอะแล้วก็ตัวฟอนต์ต่างๆที่เราเห็นนะครับมีฟอนต์ขนาดใหญ่นะครับทำให้เราสามารถมองได้อย่างชัดเจนคนมีอายุอย่างนี้สบายแอร์ก็สามารถที่จะปรับภายในตัวรถแบบนี้นะครับตัวรถนะครับการเปิดปิดไฟ ต้องทำกับที่หน้าจอ อันนี้อาจจะเป็นจุดที่บางคนอาจจะถนัดหรือไม่ถนัด แต่ถ้าเราเรียนรู้ก็จะใช้งานได้ง่าย คราวนี้มาดูตัวพวงมาลัยครับ พวงมาลัยจะออกแบบมาเป็นแบบคล้ายๆเป็นเหลี่ยมนะเอาจริงๆนะ ก็ดูแบบดูดีมากเลยนะครับ และแปลกที่เขากล้าให้ตัวพวงมาลัยแบบนี้ แล้วเราจะเห็นด้านบนนะครับ จะมีตัว center นะครับ สีแดงมาให้แบบนี้เพื่อเราจะได้เผื่อใครกลัวหลงพวงมาลัยนะครับ ก็จะได้เห็นว่าไอ้สีแดงๆเนี่ยต้องอยู่ตรงกลางนะ โยกซ้ายโยกขวาแบบนี้ได้จะได้ไม่หลงทิศ และหน้าจอ display ขนาด 12 นิ้ว แนวยาวแบบนี้นะครับทำให้เวลาเรามองเนี่ยมองชัดเจน เพราะว่ามันไม่ได้อยู่เตี้ย ไม่ได้อยู่สูงเกินไป มองชัดเจนเห็นตัวเลขขนาดใหญ่ที่บอกในเรื่องของเรือนไมล์ประตูเปิดปิดเกียร์มีมาให้แบตเตอรี่ 53 นะครับนี่ระยะเหลือแค่นี้ก็มีมาบอกให้นะครับ อันนี้ชัดเจนแอร์นะครับสามารถที่จะปรับเองได้อย่างนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ สามารถเราจะปรับได้ อันนี้ถือว่าดีนะ ไม่ต้องมาวุ่นวายในเรื่องของหน้าจอ แต่หน้าจอก็จะต้องมาปรับเรื่องของอุณหภูมิ ปรับแรงลมตรงหน้าจอเท่านั้น คราวนี้คันเกียร์ เกียร์เป็นเกียร์คอครับ อยู่ทางด้านขวามือ อันนี้เหมือนปกติ คราวนี้ตัวรถเนี่ยถ้าจับแบบนี้นะครับในตัว V2 เนี่ยก็ยังไม่ทำให้มีการปรับนะครับในเรื่องของตัว พวงมาลัยให้สูงต่ำได้นะครับ ก็ยังแบบนี้อยู่นะอันนี้ก็ อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ฝากไว้ในตัวต่อไปนะครับ และที่เพิ่มมานะครับก็คือในเรื่องของ wireless charger นี่ครับ เราสามารถวางปุ๊บนะครับ ตัวมือถือก็จะทำการชาร์จนะครับ ถูกชาร์จเข้าไปนะครับ อันนี้เพิ่มมารองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้เลย แล้วก็มีในเรื่องของไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ ไล่ลงมามีช่องเสียบนะครับ USB Type A มาให้ AC Outlet มาให้อันนี้ก็จะเหมือนเดิม คราวนี้มาครับที่เท้าแขนช่องวางแก้วน้ำ2ใบมีมาให้ ที่วางของตรงนี้ก็มีมาให้ แหม ตรงนี้ก็จะเป็น wireless charger ก็ได้นะ เผื่อใครอยากโม แต่มันไม่ได้หรอกนะ แต่วางมือถือได้เช่นกันครับ ที่เท้าแขนมีมาให้ของนะครับ เก็บอยู่ด้านในนะครับ มีมาให้ครบถ้วน คราวนี้ตัวเบาะครับที่เรานั่งกันอยู่เนี่ย ต้องบอกว่าทั้งคู่เป็นแบบ manual นะครับ ปั๊มมือเอา แต่ว่าการปรับก็ปรับได้อย่างสบายนะครับ แต่เราจะเห็นว่าการดีไซน์ของตัวเบาะแตกต่างจากเดิมนะครับ มีการออกแบบที่สวยขึ้นนะครับ เราจะเห็นเลยนะครับ มีลวดลายหนังอาจจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ที่จะให้มาเนี่ย เราจะเห็นว่ามีการเจาะรูระบายอากาศมาให้ การเดินด้าย stitching ทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยเป็นงาน make ในไทยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะทำงานแบบนี้ได้ดูแบบละเอียดและดูดีขึ้น อันนี้คือผลงานของฝีมือคนไทย แล้วก็เจ๋งมากที่เนต้าเนี่ยได้มาประกอบในบ้านเราเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะเห็นว่าทีมการออกแบบเห็นไหมครับ สีที่ให้มามันเพิ่มความโครเมียมหรูหรา แต่เอาล่ะ ใครที่ได้ใช้เจ้าตัว Neta V ไปก่อน เพื่อนๆที่จะตัดสินใจก็จะได้ไม่ต้องกังวลนะครับว่าในงานประกอบไทยเป็นยังไงดีขนาดไหนและหรูหราเพิ่มเติมในราคาที่แบบ จับต้องได้ คราวนี้มามองบนครับ เราจะเห็นว่ากระจกมองหลังเป็นแบบไร้กรอบเนี่ยดูดิเป็น frameless นะครับ แล้วก็ ตัดแสงแต่อาจจะไม่อัตโนมัตินะก็ป๊อกแป๊กเอาแต่ดูดีมากๆและไฟเพดานครับเป็นแบบ LED เนี่ย สามารถ dim ได้เห็นไหม touch dim ได้นี่เจ๋งว่า นะครับและ ตัวม่าน บังแดดนะครับมีกระจกบานขนาดใหญ่แต่เสียดายไม่มีไฟนะแต่ไม่เป็นไรราคานี้รับได้หมดโอเคหมดนะครับโดยการออกแบบด้านบนเนี่ยจะใช้สีเป็นโทนครีมนะครับก็อาจจะทำให้ดูโล่งตานะครับแต่ว่าที่จับมีมาให้ครบนะยกเว้นคนขับนะครับด้านบนนะครับไม่มีมาให้เอาล่ะนี่คือด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่าเป็นยังไงครับเมื่อเราเข้ามาในเบาะแถวที่2นะครับก็เช่นเคยครับถ้าเราได้ดูไลฟ์สดไปเมื่อ ตอนต้นวันที่เขาเปิดตัวเนี่ยเราจะบอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยนะครับนั่งได้แต่มันไม่ได้กว้างเพราะฐานล้อของเขาอ่ะมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับมันเป็น B segment นั่นเองคราวนี้เราก็ต้องขอให้ทุกคนเข้าใจตามด้วยนะครับว่ารถคันนี้อาจจะไม่ได้โอโถงกว้างขวางแต่ถ้าเทียบกับราคารถคันนี้โคตรคุ้มค่าและเราจะเห็นนะครับว่าดูดิการนั่งของเรา legroom นะครับเนี่ยขนาดที่บอกว่ามันยังเล็กเล็กอะไรเพราะว่าเบาะคนขับกับเบาะคนนั่งเนี่ยถูกปรับลงมาด้านหลังสุดจริงๆอ่ะนั่งเนี่ยมันไม่ได้สุดขนาดนี้คนนั่งหน้าทั้งคู่จะต้องปรับเบาะขึ้นนะครับก็จะมี legroom เหลือเยอะมากและ headroom ดูดิครับยังเหลืออีกประมาณนี้ประมาณอีกสัก10 เซนนะครับสำหรับพี่เอ๋แต่การนั่งองศาการนั่งเนี่ยการออกแบบมาสำหรับพี่เอ๋นะมีความรู้สึกว่ามันนั่งสบายแต่แค่ว่ามันไม่มีในเรื่องของ support เห็นไหมครับการออกแบบมันไม่ได้มีในเรื่องของ support มาให้แต่องศาการนั่งเนี่ยมันทำให้เรานั่งข้างหลังเนี่ยได้อย่างสบายนะครับแล้วก็อันเนี้ยเป็นจุดเด่นคราวนี้หัวหมอนในรถนี้มาให้แบบ2ใบนะหัวหมอนมาให้2คนแต่ตรงกลางไม่มีที่เท้าแขนไม่มีให้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเข้าใจได้นะเพราะราคาเนี้ย ถ้าเทียบกับตัวเลือกอื่นที่มีในตลาดเนี่ยในสิ่งที่ได้มาถือว่าคุ้มค่านะครับด้านบนไฟเพดานนะครับไม่มีนะเนี่ยด้านบนไม่มีนะครับก็จะมีแต่แค่ด้านหน้าเท่านั้นแต่ที่จับมีมาให้นะครับแล้วก็เมื่อเรามองไปเนี่ยเราจะเห็นความโปร่งโล่งเพราะว่า ตรง headroom ของเขาเนี่ยมันมีความกว้างมากเอาล่ะนี่คือหลักๆนะครับในตัว Neta V2 ที่มีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวพี่เอ๋จะพาทุกคนไปชมนะครับเพราะว่ามาใหม่ของเจ้า V2 เนี่ยไม่ได้มาแค่สีขาวสีเดียวยังมีสีอะไรที่อยากให้เพื่อนๆได้ดูเดี๋ยวไปดูกันครับและสีพิเศษในรุ่นนี้มาครับก็นี่ครับสีชานมหรือ Milk Tea นั่นเองคราวนี้เนี่ยในตัว Neta V2 มันจะมีจุดเปลี่ยนแปลงเมื่อกี้นี้เราให้ดูนะสีขาวภายในดำแต่ในตัวสีชานมแบบนี้มาดูภายในกันครับและมาเปิดดูภายในเราเห็นไหมครับว่าสีชานมภายในจะมาเป็นแบบสีดำแบบกับสีครีมแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นแบบ two-tone และการออกแบบด้านบนเห็นไหมครับก็จะตามธีมสีเลยนะฮะเห็นไหมดูการดีไซน์ธีมที่ให้มาเนี่ยแล้วดูพวงมาลัยครับก็จะตัดเป็นแบบ two-tone ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นมากขึ้นและแน่นอนครับยอดจองยอดจำหน่ายมันจะตกมาอยู่ในรุ่นที่เป็นสีพิเศษแบบนี้และดูรวมทั้งถึงแผงผ้าประตู อย่างที่รู้กันในตัว Neta V2 เนี่ยจะมีมาทั้งหมด 4 สีนะครับ เมื่อกี้ที่เราดู 2 แล้ว และนี่คือสีเทาที่มีมาให้นะครับ การออกแบบจะคล้ายกับสีขาวเพราะภายในก็เป็นสีดำเหมือนกันครับ คราวนี้เราไปดูอีกสีหนึ่งครับ และมาสีสุดท้ายครับ สีฟ้า Baby Blue นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเป็นออกเป็นสีฟ้าที่มันจะมีความเป็นแบบฟ้าสว่างๆนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นสีของเขาที่ภายในก็จะไม่เหมือนกัน เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อครับ เมื่อเรามาดูภายในเราจะเห็นนะครับว่าการตกแต่งก็จะใช้หนังที่ออกมาเป็นสี two-tone เป็นสีขาวฟ้าแบบนี้นั่นเอง และมีสีดำของตัวภายในเข้ามาผสมนะครับ คันนี้ก็ดูดีและดูพวงมาลัยนะครับ ก็เป็น two-tone เหมือนกันเป็นขาวฟ้านะครับ รวมแม้กระทั่งตัวแผงประตูที่จะเป็นสีฟ้า ซึ่งอันเนี้ยถูกออกแบบมาแบบโอ้โห ต้องบอกว่า Smart and Play จริง ๆ นะครับ ก็คือถือเป็นรถ Intelligent Drive นะครับ ก็เป็นคอนเซปต์ของเขานะครับ และในงานมอเตอร์โชว์นี้นะครับบอกเลย เขายังมีอีก 2 สีพิเศษที่เอามาขายเฉพาะในงานนี้ไปดูกันครับ และสีพิเศษถ้าใครอยากจะได้นี้นะครับ ก็คือ Moonlight Green ถ้าอยากได้ต้องจองในงานเท่านั้นนะครับ เพราะสีปกติเขามี4สีอย่างที่เราให้ดูไปแล้ว ถ้าใครสนใจต้องรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ มาดูที่บูธได้เลยนะครับในงานมอเตอร์โชว์นี้นะครับ ก็จะเห็นเลยว่าตัวรถด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีเขียวก็จริงนะครับ แต่ตัวภายในเนี่ยจะใช้เป็นโทนสีดำเหมือนกับในคันสีขาวที่เราพาดูรอบคันเมื่อกี้นี้ และยังไม่หมดครับ ไปดูอีกสีหนึ่งครับที่มีขายในงานนี้ และสีสุดท้ายครับซากุระพิงค์ด้านหลังนี่เองนะครับ ต้องบอกว่าภายนอกอาจจะคุ้นเคยนะสีนี้ แต่มีเฉพาะในงานนะครับ พร้อมกับภายในที่มากับสีดำโทนดำต้องบอกเลยว่า น่าสนใจบอกเลยว่าสีเขียวกับสีชมพูนี้เป็นสีพิเศษที่มีเฉพาะในงานนี้นะครับ อย่าช้าไม่งั้นอาจจะเสียใจแต่ สีฟ้าที่อยู่ข้างๆพี่เอกคันนี้ก็น่าสนใจนะดูผู้ชายก็ขับได้ครับ และมาถึงอีกหนึ่งรุ่นนะครับ พลาดไม่ได้ใครที่มางานมอเตอร์โชว์แล้วต้องแวะเข้ามาดูนี่คือ NETA X เขาบอกว่า All Electric Compact SUV ต้องบอกว่าเราได้เคยไปขับเจ้าตัว Neta U ที่สปป.ลาวมาแล้วนะครับ เจ้าตัว NETA X คันนี้ถ้าเอาจริงๆนะ สวยเฉียบขาดมากกว่า และคนไทยจะมีสิทธิ์ได้ขับได้ซื้อแน่นอนครับ แต่ราคาลุ้นกัน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูชะโงกกันหน่อย ว่าในรุ่นนี้มีอะไรดีครับ จะเป็นไฟ daytime มาให้กับไฟเลี้ยว และไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED มาให้ด้านล่าง ต้องบอกว่าการออกแบบด้านหน้านี้ก็สวยเฉียบแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่เห็นการออกแบบเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับที่มีมาในตัวกันชนเห็นไหมจะไม่มีแต่มีกล้องมาให้นะครับ ก็ถือว่าอ่ะลุ้นกันแต่สเปคที่เราเห็นตอนนี้เป็นพวงซ้ายนะครับ ยังไม่ใช่ตัวเวอร์ชันขายไทย และอย่างที่บอกครับ ราคาคันนี้ทางเนต้าเขาบอกแล้วว่าไม่เกิน 1 ล้านบาท คราวนี้เดี๋ยวเราไล่มาดูด้านข้างกันนิดนึงครับ และมาดูด้านข้างของตัวรถนะครับ พอความเป็น Compact SUV ก็จะมีการออกแบบในเรื่องของคิ้วนะครับ ซุ้มล้อเป็นสีดำแบบนี้มา ต้องบอกว่าดูดีและลงตัวมากๆนะครับ และล้อที่ให้มาต้องบอกเลยนะครับว่าขนาด 18 นิ้วนะครับ 225 นะครับ 60 R18 ต้องบอกว่าตัวแก้มยางเนี่ยหนาอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ล้อแม็กเป็นแบบ two-tone 5 ก้าน ระบบดิสเบรกมาให้นะครับ ช่วงล่างน่าจะเป็นแบบ MacPherson strut นะครับมาให้อ่ะนี่คือด้านหน้าและจุดชาร์จของเขาครับ อยู่ด้านบนกดไปครับ นี่ก็จะรองรับการชาร์จแบบ AC และ DC มาให้แบบนี้ แต่ว่าสเปคเนี่ยทาง Neta เขาบอกว่าเขายังไม่บอกออกมานะครับว่าสเปคที่ให้มาเนี่ยจะเป็นยังไงลุ้นกัน แต่ราคาของเขาบอกแล้วว่าไม่เกิน 1 ล้านบาท เฮ้ยน่าสนใจนะครับว่ารถคันนี้ราคาไม่เกิน 1 ล้านจะเป็นยังไง แล้วเราจะเห็นนะครับว่ากระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีกล้องมาให้ก็คือกล้องรอบคัน แต่การออกแบบของเขาพอในสไตล์ของรถ SUV อย่างเงี้ยก็จะมีชุดแต่งกลับข้างมาให้แบบนี้นะครับ และการดีไซน์ก็ดูสวยงามนะครับ คิ้วซุ้มตกแต่งล้อด้านหลังมีมาให้นะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ น่าจะเป็นแบบเหมือน torsion beam เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวระบบเบรกมาให้เป็นแบบดิสเบรกมาให้ด้วย แต่สเปคทั้งหมดทั้งมวลทาง Neta ยังไม่เปิดเผยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม แต่อีกจุดหนึ่งคือรถคันนี้ระยะทางในการวิ่งสามารถวิ่งได้ไกลถึง 500 กิโล ว้าว เอาล่ะ มาดูด้านท้ายกันครับ และเมื่อมาดูด้านท้าย มันจะมีความคล้ายคลึงกับในตัวของ Neta V2 เหมือนกันนะครับ ก็คือมีการออกแบบตรงชุดเสา C นะครับ เป็นแบบสีดำแบบนี้นะ เป็นสีดำเงา ล้อกับในเรื่องของสปอยเลอร์หลังคาไฟเบรกดวงที่ 3 ที่จะมีงานงุ้มลงนะครับ ตัวบานฝาท้ายกระจกท้ายมีกล้องมาให้โลโก้ Neta และดูชุดไฟครับที่เป็นออกแบบเป็นแบบ LED นะครับเป็นทีมการตกแต่งเป็นกรอบใสเป็นแบบ 3D นะเป็นมีแบบ 3 มิตินะครับมี layer แล้วก็ในชุดกันชนนะครับถูกออกแบบมาก็มี parking sensor อยู่นะครับเท่าที่มองอยู่ 4 จุดนะครับด้านมุม 2 นะครับแต่ละมุมแล้วก็มาดูการตกแต่งกันชนด้านล่างเป็นสีดำด้าน มีคิ้วนะครับโครเมียมเพิ่มความหรูหรามาให้ กล้องหลังมีมาให้ คราวนี้เราจะมาดูว่าเราเปิดฝาท้ายเนี่ยนี่ครับ เฮ้ยให้ฝาท้ายไฟฟ้า แต่ต้องลุ้นนะ ฝาท้ายไฟฟ้าหรือเปล่า พอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บครับ เราจะเห็นนะครับว่ามีปุ่มเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้าล็อกได้นะครับ และภายในนะครับที่มีช่องเก็บของขนาดใหญ่นะ ถ้าดูแบบนี้นี่น่าจะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ และตัวเบาะถ้าเรามองไปเราจะเห็นเลยว่าสามารถที่จะเปิดเบาะได้แบบ 60-40 ครับ และเมื่อมองบนขึ้นไปนะครับ เราจะเห็นว่าพอความเป็นรถ SUV ก็จะมี roof rail มาให้ แต่สีออกเป็นสีเทา metallic นะครับ แล้วก็การออกแบบเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าเป็นยังไงนะครับ คราวนี้อยากจะให้ดูว่าไอ้เจ้าราคาถ้าเกิดไม่ถึงล้านเนี่ยการประกอบเป็นยังไงบ้าง เราคงไม่รู้ว่าการประกอบเป็นแบบไหนนะครับ แต่อยากจะให้ดูว่าซีลยางที่จะได้มานะครับ จะมีการซีลยางด้านบน แล้วก็ตัวซีลยางที่ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความเงียบ เขาไม่ได้มาในสไตล์แบบที่ตอนนี้ทุกคนบอกว่าโอ้ยเป็น frameless นะเป็นกรอบตัวกระจกขึ้นมา แต่เขายังมีในเรื่องของตัวเฟรมประตูมาให้นะครับ คราวนี้การเก็บเสียงของเขาเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าจะมีความเงียบในระดับหนึ่งแต่ว่าอยากจะให้ดูเห็นไหมซีลยางมาให้ชุดหนึ่งนะครับ ตัวรถด้านข้างตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ซีลยางเป็นพลาสติกนะครับ คราวนี้ตัวซีลยางก็จะมีแค่ด้านในนะ แล้วก็เมื่อมองลึกเข้าไปนะครับ ตรงตัวบังโคลนเราจะเห็นว่ามีการออกแบบนะครับ ในเรื่องของตัวโฟมนะครับ มาบุไว้นะครับ เท่ากับว่าการที่เสียงนะหรือลมอะไรต่างๆ จะได้ลอดเข้ามาตรงนี้จะน้อยลงนะครับนี่คือของในส่วนของประตูหน้า คราวนี้พอเราเข้ามาในรถแบบนี้แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าการออกแบบของตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบคล้ายๆ แบบตัว D shape นะครับ แต่ว่ามันเป็นเหมือนสมัยนิยมจริงๆนะ ดูดิ ก็เหมือนคล้ายๆ กับตอนที่เราได้ไปลองในตัวของ Neta U เหมือนกันนะครับ ตัวพวงมาลัยต่างๆ คันเกียร์เป็นเกียร์คอนะครับ ที่ปรับกระจกนะครับที่ปัดน้ำฝนไฟนะครับ มีมาให้ แล้วก็ตัวหน้าจอขนาดใหญ่ ซึ่งเรายังไม่รู้นะว่าเนี่ยไซส์ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 15.6 หรือว่าเป็นขนาด 16 นิ้ว แต่เป็นแบบอันใหญ่นะครับเนี่ยเป็นแนวนอนแบบนี้ และหน้าจอที่ทุกคนเห็นแบบนี้นะไซส์น่าจะประมาณสัก 8 นิ้วหรือ 9 นิ้วนะมาให้เป็นเรียว แล้วก็ ตัวไมค์นะครับ ตัวเกียร์ก็จะแสดงโชว์บนหน้าจอนะครับ อันนี้ก็ลุ้นกันนะครับว่าจะมีออปชันแบบนี้มาหรือตัดอะไรไปบ้างนะครับ หลังจากที่เราดูหน้าจอไปแล้ว อยากให้ทุกคนมาดูที่แผงข้างนะครับ เราจะเห็นว่าการออกแบบของเขานะครับ จะเป็นหนังกลับนะครับ ต้องบอกว่าเป็นหนังกลับสีส้มอ่ะสวยมากนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดกระจกมีมาให้นะครับ นี่ดันขึ้นคือลงนะครับ เป็น one touch นะครับ คราวนี้เราดูข้างหลังกัน นี่ครับ ด้านหลังก็เป็นแบบ one touch นะครับ เห็นไหม แต่ขึ้นไม่นะ แต่ว่าสเปคต่างๆ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ แต่อยากให้ดูการออกแบบและดูที่จับเปิดประตูครับ เป็นแบบสีทองอ่ะ นะครับ เนี่ย โอ้โห สวยงามมาก เอาล่ะ นี่เดี๋ยวให้ทุกคนมาดูคอนโซลหน้ากับคอนโซลกลางกันใหม่ครับ เมื่อเราเข้ามาดูในหน้าจอกลางนะครับ เราจะเห็นขนาดใหญ่อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ แต่ว่าเราจะให้ดูว่าคอนโซลหน้าถูกออกแบบมาแบบสวยงามนะ เป็นสีเดียวกันกับตัวเบาะแล้วก็แผงข้างประตูนะครับ ออกมาเป็นแบบสีน้ำตาลส้มแบบนี้ดูหรูหรามากขึ้นดูพรีเมียมนั่นเอง แล้วก็ตัว trim การเล่นลูกเล่นกรอบช่องแอร์ต่างๆ เป็นแบบสีทองให้มา พร้อมกับที่วางแก้วน้ำต่างๆ ตรงคอนโซลกลางที่เป็น double layer มีช่องเสียบ USB Type A Type C อยู่ด้านล่างเนี่ยด้านล่างก็จะมีถาดวางของนะครับ และนี่ครับที่จะมีที่เท้าแขนแบบนี้มาให้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยน่าสนใจมากๆ เรามาดูฟังก์ชันด้านข้างนะครับ ช่องเก็บของก็มีมาให้ คราวนี้เรามาดูครับ ตัวกระจกมองหลังเนี่ยมาเป็นแบบ frameless นะ แต่ป๊อกแป๊กครับ เหมือนกับในเจ้าตัว Neta V2 เลย คราวนี้มาดูด้านบนครับ ไฟฉุกเฉินใช้ Touch เอา มีสัญญาณ SOS มาให้ ซึ่งจริงๆแล้วเรายังไม่รู้อาจจะมีหรือไม่มีในฟังก์ชันนี้นะครับ และไฟเพดานค่อยๆ dim แตะ touch นะครับ แบบนี้น่าสนใจ และการออกแบบผ้าด้านบนนะครับ เป็นแบบโทนสีดำนี่กระจกมองนะครับที่ม่านบังแดดเนี่ยมีไฟมาให้ด้วยนะครับทั้งสองอัน มาดูซิมีให้ไหมเห็นไหมเหมือนกันครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคหรูหราดี คราวนี้เมื่อมองบนครับ เราจะเห็นว่าในเรื่องของ Panoramic Glass Roof บานไม่ใหญ่ แล้วก็สามารถที่จะเปิดได้ด้วยนะครับ มาให้มีม่านนะครับ ไฟฟ้ามาให้ แล้วก็ที่จับ ไม่มีนะ มีแค่เฉพาะ 3 แถวนะครับ 3 ที่นั่งเท่านั้น เอาละเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันครับ เข้ามาในเบาะแถวที่ 2 ครับ จุดหนึ่งที่เราสังเกตในรถรุ่นนี้นะ กว้างกว้างกว่าตอนที่เราไปลอง Neta U มาอีกนะครับก็ถ้าเรานับแล้วเจ้า Neta X น่าจะใหญ่กว่า Neta U ใช่ไหมนะครับ ดูสิ legroom โอ้โห เหลือโคตรเยอะ เนี่ย เหลือเป็นแบบโอ้โหหลายคืบเลยอะนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้ช่องเสียบ USB Type C Type A มีมาให้นะครับ แต่ตัวเบาะเนี่ยอย่างที่เห็นอยู่ มันใหญ่ไปซะหน่อยนะครับ มันบังมิดเลยนะครับ ดูดิการออกแบบนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบนะครับ เก็บอุปกรณ์เก็บของได้นะครับ มีมาให้ แล้วก็ตัวเบาะแถวที่2เนี่ยองศาการนั่ง พี่เอกคิดว่าเนต้าเนี่ยน่าจะออกแบบในเรื่องของแถวที่ 2 ได้ดีนะ เพราะว่านั่งหลังเนี่ยดูแล้วแบบนั่งได้อย่างสบาย นี่ครับเราจะเห็นว่ามี Welcome Seat มาให้ด้วยนะครับ และมาดูนะครับในตัวเบาะแถวที่2เนี่ยจะมีที่เท้าแขนมาให้นะครับ พร้อมกับช่องวางแก้วน้ำและนี่ครับ ตรงนี้ทำอะไรได้ มีช่องซ่อนเก็บของจริงๆอ่ะเป็นซ่อนใส่กระดาษทิชชู่ครับ เห็นไหมมีช่องออกมา เฮ้ย อันนี้เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ดูโอเคมากๆนะครับ และตัวเบาะเองเนี่ยสามารถที่จะ พับได้เป็นแบบ 60-40 แบบนี้เลยนะครับน่าสนใจนะครับ ถือว่ามาแน่เพื่อนๆ ไม่ต้องกลัว แต่จะมาตอนช่วงเวลาไหน และราคาที่เขามาเขาบอกแล้วไม่เกินล้าน แต่จะกี่บาทลุ้นกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ มันดูพรีเมียมดีนะครับ และก็ถ้าราคาไม่ถึงล้าน แม่น่าสนใจนะ คู่แข่งในตลาดนี้นะครับ ใน sizing นี้ยังไม่มีนะครับ บอกได้เลยนะครับ น่าสนใจมากๆ ลุ้นกันอ่ะไปยังไม่หมดครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เราไปดู NETA X แล้วแน่นอนครับ เจ้า NETA X มาจริง ๆ มาชัวร์ๆปีนี้ทุกคนลุ้นกัน แต่เจ้า Neta GT ต้องบอกว่าเราเคยทำคลิปนะครับ ไปทดสอบขับในสนามมาแล้วสำหรับเจ้าตัว Neta GT โดยเจ้าตัว Neta GT 580 คันตัวแรงคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับเราขับมาแล้ว 462 แรงม้า ต้องบอกเลยว่าดึงหน้าหงาย แต่ใครอยากเห็นตัวจริงนะครับ ในคลิปที่เราทดสอบมาดูที่บูธครับ มาลองสัมผัส รู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้ปิดนะ ให้เราสามารถเข้ามาลองนั่งกันได้ และมาพร้อมกับในตัว Neta GT 660 คันสีฟ้าด้านหลังด้วยครับ และอย่างที่เห็นนะครับ ตอนที่เราไปขับเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีกลิ่นอายของยุค 90 นะ มันอาจจะเหมือน Silvia S15 หน่อยๆนะครับ เราจะเห็นแล้วก็ระบบชุดล้อเบรกล้อยางมาให้นี่ก็ซัดเต็มได้เลยนะครับ เป็นชุดที่แบบโอ้โห หน้าเหมาะเอาไปซิ่งนะ และคราวนี้เราจะดูด้านท้ายการออกแบบของเขาที่เป็นแนวแบบ coupe นะครับ การนั่งหลังเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าหัวเราน่าจะอยู่รับแสงแดดเลย นี่คือสไตล์รถยุค 90 เลย และที่มาโชว์ในงานนี้นะครับ ก็สามารถที่จะแวะมาได้เลย และที่สำคัญอีกหนึ่งรุ่น GT 660 ด้านข้างสีฟ้า ต้องบอกว่าตอนนี้นะที่บูธนี่เรามี ทาง จีนนะ น้องทางจีนเนี่ยมาไลฟ์ขายรถกันอยู่ตอนนี้เนี่ยอยู่หน้ารถตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเนี่ยก็จะมีมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ มาดูกันได้เลย และวกกลับไปเห็น NETA X อีกครั้งหนึ่งคันนี้เป็นสีขาวครับ ก็หรูหราสวยงามอีกเช่นกัน และพี่โคกี้นะครับกำลังรีวิวอยู่ด้านในนะครับ เอาล่ะ ฝากทิ้งท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ลองแวะมาที่บูธเนต้านะครับในงานมอเตอร์โชว์ 2024 นี้เลยนะครับ มีตั้งแต่วันนี้ที่คลิปลงไปจนถึงวันที่ 7 เมษายนนะครับ ใครอยากดูรถที่เราให้ทุกคนได้ดูกันไปแล้วเนี่ยแวะกันมาได้เลยนะครับ มาชมกันและอยากให้ทุกคนแวะมาดูเจ้าตัว NETA X มาลุ้นกันครับว่าเจ้าตัว NETA X คันนี้ราคาเท่าไหร่บอกเลยนะครับ ไม่เกินล้านและวิ่งได้ 500 กิโล อันนี้ถือว่าเจ๋งสุดแล้วนะครับ คราวนี้กลับมาด้านท้ายบอกอีกนิดนึงสรุปนะครับสำหรับเจ้าตัว Neta V2 นะครับย้ำนะครับว่าถ้าใครสนใจเนี่ยเราจะมีนะครับในเรื่องของแคมเปญมาให้ก็คือจะมีฟรีประกันภัยชั้น 1 มาให้นะครับ พร้อมกับเครื่องชาร์จนะครับของ NETA Wallbox และยังมีประกันรถให้ 5 ปีหรือ 150,000 กิโล พร้อมกับประกันแบตเตอรี่ 8 ปี 180,000 กิโล และสุดท้ายครับ ถ้าเรามาจองในงานครับ รับบัตรกำนัลไป 8,000 บาทได้เลยครับ และอย่าลืมนะครับ ใครที่ติดตามชมในคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่เอ๋และทีมงานเล่าเรื่องรถของเราด้วยนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า พี่เอ๋จะพาทุกท่านมาชมบูธอะไรในงานมอเตอร์โชว์ติดตามกัน วันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ